สวัสดีค่ะพลอยไพลินนาคบุญนะคะ เจ้าของแฟรนไชส์เป่าฟู่กุยช่ายค่ะที่มาของมันก็คือแปลว่าล้ำค่าเฮงเฮงอะค่ะ ก็เลยเหมือนว่าอยากให้ร้านมันเฮงเฮงอะค่ะ ก็เลยตั้งชื่อออกแนวแบบว่ามีความหมายนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ทำตั้งแต่รุ่นคุณแม่แล้วค่ะ ตั้งแต่50-60 ปีก่อนแล้วค่ะ แต่ว่าพอคุณแม่เขาจะวางมือแล้วเราก็อยากจะสืบทอดกิจการก็เลยเหมือนมาทำแฟรนไชส์ต่อเองอะค่ะ แนะนำก็คือจะเป็นกุยช่ายนึ่งอะค่ะ เป็นกุยช่ายกลมนะคะ เป็น signature ของที่ร้านเลยค่ะ เพราะที่ร้านของเรายังเป็นสินค้าที่กุยช่ายเนี้ยเรายังใช้มือห่ออยู่เลยอะค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกล้วยตัดหรือกุยช่ายสี่เหลี่ยมนะคะ ก็อันนี้ก็ฮิตมากเลยค่ะ วัยรุ่นชอบทานมากเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ว่าเป็นต้นตำรับจริง ๆ เลยอะค่ะ ก็คืออ่างทอกล้วยค่ะ อ่างทอกล้วยคือใบโพนะคะ ใบโพอันนี้จะมีไส้ข้าวเหนียวแล้วก็ผักจะหาทานได้ยากมากเลยนะคะ มีอยู่ 2 ที่นะคะ คือเยาวราชกับตลาดพลูค่ะ แต่ส่วนของพลอยนี่เป็นของตลาดพลูนะคะ ถ้าอยากลงทุนนะคะแฟรนไชส์พลอยนะคะ มีทั้งแบบเช่ายืมอุปกรณ์แล้วก็ซื้อขาดเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ 3,900 แล้วก็สูงสุดที่ 6,900 บาทค่ะ 6,900 บาทจะได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ยกเว้นตัว stand แล้วก็เป็นป้ายวงกลมอันนี้นะคะ ก็จะได้ทั้งเซ็ตเลยค่ะ พร้อมขายเลย ถ้าอยากลงทุนนะคะ ติดต่อเบอร์ได้เบอร์ 0896658778 ค่ะ แล้วก็เบอร์ 0979622635 ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องทางของเพจก็ได้นะคะ เป็นเพจเป่าฟู่คาเฟ่ค่ะ
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ